บทที่ หนึ่งพันสองร้อยหก ข้อตกลงคืออะไร คิดเกี่ยวกับเรื่องนี้มากเท่าไร ติงห้าวอยิ่งรู้สึกตกตะลึง การบรรจบกันของสองดินแดนนั้นเกินจินตนาการของมนุษย์ กลสังหารฟ้าดินสร้างความผันผวนครั้งยิ่งใหญ่ ทำให้เกิดการบรรจบกันของทั้งสองดินแดน ติงห้าวอเริ่มทำความเข้าใจและเผ่าสมุทรแห่งเจ็ดคาบสมุทรดูจะรู้ข้อมูลบางอย่าง ดังนั้นจึงอพยพข้ามพื้นที่ซึ่งควรเป็นจุดที่โลกทั้งสองมาบรรจบกัน จินตนาการว่าพลังขององค์การปะทะกันระหว่างสองโลกนั้นน่ากลัวเพียงใด สัตว์ทะเลมากมายล้มตายข้าเกรงว่าพื้นที่ขนาดใหญ่จะถูกบีบให้เป็นเถ้าถ่าน การเคลื่อนที่ของเปลือกโลกก็พอจะฆ่าสิ่งมีชีวิตในบริเวณโดยรอบได้ ต่อให้แข็งแกร่งระดับเทพยุทธ์เมื่อเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็รังแต่จะพบความหายนะมีเพียงตัวตนเหนือจินตนาการอย่างติงห้าวอเท่านั้นที่สามารถค้นหาโอกาสและเอาตัวรอดในจุดนั้นได้ การชนกันของสองดินแดนเป็นการทำลาย รื้อถอนและจัดระเบียบใหม่แม้กระทั่งกฎเกณฑ์แห่งสวรรค์และโลก มันเป็นกระบวนการที่น่ากลัว แต่คำถามคือเหตุใดโลกทั้งสองนี้ถึงมาบรรจบกันอย่างกระทันหัน แดนมงคลแห่งเทพเจ้าและดินแดนไร้ขอบเขตดูเหมือนจะอยู่ในระนาบที่ต่างกัน มิฉะนั้นเป็นเวลาหลายปีแล้วที่กองกำลังชั้นแนวหน้าของทั้งสองโลกไม่สามารถค้นพบการมีอยู่ของกันและกันได้ เหตุการณ์นี้ทำให้ทั้งสองดินแดนเกิดการติดต่อสื่อสาร และนำไปสู่การบุกรุกครั้งใหญ่จากดินแดนมงคลแห่งเทพเจ้า จนเกิดสงครามปะทุขึ้นทุกหนทุกแห่งในดินแดนไร้ขอบเขต ทั้งที่ระยะห่างระหว่างสองพื้นที่นี้ช่างห่างไกล ไกลเกินไป แต่ทำไมจู่ๆมันมารวมกันโดยไม่ทันทั้งตัว เป็นไปได้หรือไม่ว่า ในใจของติงห้าวอราวกับมีอัศนีประวาตอผ่าน เป็นไปได้หรือไม่ว่า ทั้งสองดินแดนนี้แต่เดิมเป็นหนึ่งเดียวกัน หรือทั้งสองดินแดนเป็นดั่งดวงดาวสองดวงที่โคจรอยู่ในจักรวาลอันกว้างใหญ่ตามวิถีโคจรที่แน่นอน และในที่สุดวิถีโคจรทั้งสองนี้ก็ทับซ้อน ในขณะนั้นผลกระทบที่เกิดขึ้นทำให้พวกเขาเชื่อมต่อกันในที่สุด ฉากของดาวเคราะห์ทั้งสองที่ชนกันปรากฏขึ้นในความคิดของติงห้าวอ ทำให้เขารู้สึกเหลือเชื่อ จากความรู้ในชาติที่แล้วเมื่อพื้นที่ขนาดยักษ์สองที่เคลื่อนเข้ามาใกล้กันระยะหนึ่งก็จะเกิดแรงดึงดูด แต่แรงกระแทกที่เกิดขึ้นเพียงพอแล้วที่จะทำให้ทั้งสองดินแดนได้รับความเสียหาย หรือถึงขั้นแหลกสลายไปและสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่บนนั้นทั้งหมดจะตาย แต่ตอนนี้ความสูญเสียที่เกิดขึ้นค่อนข้างน้อย และสิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่ยังปลอดภัยดีอยู่ มันต้องมีอะไรที่ข้าไม่รู้อยู่เบื้องหลังแน่ๆ ติงห้าวอคิดอย่างรวดเร็วอีกครั้งเนื่องจากแม้แต่วิหารศักดิ์สิทธิ์ในดินแดนรกร้างทางใต้ก็ไม่รู้เรื่องนี้ ดังนั้นตำหนักเทพเจ้าคงไม่น่าจะรู้เช่นกัน เป็นเพราะว่าหลังจากที่ติงห้าวอขึ้นครองบัลลังก์เทพจักรพรรดิแล้ว เขาก็มุ่งความสนใจไปที่อื่นจนหันไปสนใจคลังแสงกับขุมทรัพย์ในตำหนักเทพเจ้าแทน นี่เขาพลาดอะไรไป ความคิดนับไม่ถ้วนผุดขึ้นในทันทีในใจของเด็กหนุ่ม ติงห้าวอจับจ้องไปที่ใบหน้าของผู้อาวุโสเผ่ามนุษย์ฉลามอีกครั้ง และถามทีละคำ ท่านแน่ใจเรื่องนี้ได้อย่างไร บนใบหน้าของผู้อาวุโสเผ่ามนุษย์ฉลามเผยความลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะหายไปราวกับได้ตัดสินใจแล้ว ชายชรากายสีน้ำเงินกัดฟันและกล่าวว่า เผ่ามนุษย์ฉลามของเราท่องไปในมหาสมุทรทั้งเจ็ดโดยไม่มีที่อยู่อาศัย เราจึงไปที่อื่นที่ชาวสมุทรไม่กล้าไป จนพบซากปรักหักพังมากมายที่สูญหายไปเมื่อนานมาแล้ว ประมาณหนึ่งร้อยปีก่อนผู้นำรุ่นก่อนได้ค้นพบซากปรักหักพังจากยุคบรรพกาลที่แปลกประหลาดและเปี่ยมด้วยพลังวิญญาณอันยิ่งใหญ่ซึ่งล้วนได้รับความเสียหายดังนั้นข้าจึงนำกองกำลังไปสำรวจ ไม่รู้เลยว่ามันจะนำไปสู่หายนะ ผู้ฝึกยุทธหลายร้อยคนรวมถึงท่านผู้นำก็เสียชีวิต มีเพียงผู้ฝึกยุทธอันดับหนึ่งของเผ่าเท่านั้นที่รอดชีวิต และหลบหนีมาพร้อมกับตำราโบราณ เมื่อติงห้าวอได้ยินคำพูดนั้นก็มีแสงแอวบเข้ามาในดวงตาของเขาและกล่าวว่าในตำราโบราณนั้นมีบันทึกอะไรไว้งั้นหรือ อีกฝ่ายพยักหน้า แน่นอนมีความลับมากมายถูกบันทึกไว้เป็นคำทำนายการมาของค่ายกลสังหารฟ้าดินครั้งนี้รวมทั้งเวลากับสถานที่โดยประมาณในการเกิดเหตุ ดังนั้นเผ่าของข้าจึงย้ายไปดินแดนไร้ขอบเขต หวังจะหลีกเลี่ยงภัยพิบัติและตั้งใจจะใช้ภัยพิบัติครั้งนี้ตั้งรกรากอีกด้วย เด็กหนุ่มพยักหน้าเชื่อคำกล่าวนี้แล้วกล่าวว่า แล้วตำราโบราณเล่า มันอยู่ที่ข้าเองท่านลองดูเถิด ผู้อาวุโสเผ่ามนุษย์ฉลามไม่ลังเล เขารีบหยิบกระดาษสีเหลืองซีดออกมาและส่งให้ติงห้าวอ คู่สนทนาเผยแววฉงนใจในดวงตาคู่นั้น และหยิบวัตถุขึ้นมาสังเกตอย่างระมัดระวัง มันคล้ายกับตำราเล่มเล็กมันดูบางมากมีเพียงสามหรือสี่หน้าไม่ทราบว่าทำจากวัสดุอะไรแต่ช่างหนักอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ อีกทั้งยังแผ่แรงกดดันอ่อนๆออกมาเมื่อมองแอร์วบเดียวก็รู้ว่าไม่ใช่สิ่งที่เพิ่งทำขึ้น เมื่อใช้สัมผัสเทพเจ้ากับมัน กลับไม่สามารถมองเห็นอะไรได้ ท่านผู้อาวุโสท่าน ผู้ฝึกยุทธจากเผ่ามนุษย์ฉลามเดินมาที่ด้านข้างของผู้อาวุโสและต้องการจะพูดอะไรบางอย่าง ผู้ฝึกยุทธคนอื่นๆของเผ่ามนุษย์ฉลามไม่เต็มใจเช่นกัน สิ่งนี้ถูกแลกมาด้วยชีวิตและเลือดของผู้นำคนก่อนของเผ่ามนุษย์ฉลามและนักรบของเผ่า บางสิ่งที่เหมือนกับสิ่งประดิษฐ์เตือนภัย เมื่อเปิดใช้งานจะมีพลังไม่รู้จบ หลายครั้งที่มนุษย์ฉลามอาศัยมันเพื่อหลีกเลี่ยงหายนะในการถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ แต่ตอนนี้มันถูกผู้อาวุโสส่งไปอย่างง่ายดาย ผู้อาวุโสแห่งเผ่ามนุษย์ฉลามไม่รู้ว่าทุกคนกำลังคิดอะไรอยู่ แต่เขาส่งสัญญาณให้หยุดต่อต้าน ในหัวใจของเขารู้ดีว่าตนเองกำลังทำอะไรอยู่ ฝ่ายตรงข้าม ติงห้าวอสังเกตอยู่ครู่หนึ่งก่อนเปิดตำราเล่มเล็กอย่างเบามือ และทันใดนั้น ก็มีอักขระสีทองแหวกว่ายเหมือนมังกรทองว่ายวนรอบตำราเล่มเล็กในระยะสองชืออจนทำให้เกิดสัญลักษณ์อันแปลกประหลาด แรงกดดันถูกปล่อยออกมาจางๆหน้าตำราสั่นระริกขณะติงห้าวอลองสัมผัส อักขระสีทองนั้นแปลกมากจนเด็กหนุ่มไม่สามารถทำความเข้าใจด้วยสัมผัสเทพเจ้าได้อยู่ชั่วขณะหนึ่ง นี่มันยอดเยี่ยมจริงๆ เสียงของเทพกระบี่ดังขึ้น เทพดาบเองก็แทบรอไม่ไหวที่จะพูดเช่นกัน ขอให้เก็บไว้กับข้าก่อนแล้วให้เราสองคนตรวจสองบางทีเราอาจจะค้นหาเบาะแสครั้งใหญ่ได้ ติงห้าวอพยักหน้าก่อนค่อยๆปิดตำราเล่มเล็กลงหางตาเหลือบมองที่พวกมนุษย์ฉลาม จับจ้องไปที่ผู้อาวุโส ตำราเล่มนี้มีประโยชน์มากสำหรับข้า ขอข้าทำความเข้าใจสักครู่แล้วจะส่งคืนกลับไปให้เผ่าของเจ้าอย่างแน่นอน เจ้าว่าอย่างไร เหล่าผู้ฝึกยุทธหนุ่มสาวของเผ่ามนุษย์ฉลามต่างก็ตื่นตระหนกร้อนรน ผู้อาวุโสแจ้งตามความเป็นจริงอย่างสงบ ในเมื่อมันน่าสนใจเข้าตาท่านก็รับไปเถิดจะคืนเพื่ออะไร เมื่อได้ยินเช่นนี้ติงห้าวอก็ยกมุมปากและพูดว่า ข้าเข้าใจความคิดของท่านเช่นกัน มาเถอะ ท่านต้องการให้ข้าทำอะไรเพื่อแลกเปลี่ยน ถ้าคำขอสมเหตุสมผลข้าจะทำให้ท่านพึงพอใจอย่างแน่นอน เมื่อได้ยินคำนั้นผู้อาวุโสก็ดีใจมากเขาคุกเข่าลงแล้วพูดอย่างจริงใจ เผ่าของข้าไม่กล้าเรียกร้องอะไรเกินเลย แต่ขอวอนท่านให้ความยุติธรรมและพื้นที่ให้เผ่าของพวกเราอาศัยอยู่ในดินแดนรกร้างทางใต้ เพื่อที่เผ่าของเราจะยุติการพเนจร เจ้าสามารถอยู่ในโลกได้เหมือนเผ่าสมุทรอื่นๆ และเผ่าของเราจะจดจำความกรุณาของท่านไว้เสมอ นี่คือความตั้งใจของผู้นำเผ่ามนุษย์ฉลาม ตำราที่เป็นดั่งสมบัติล้ำค่านี้มีความลับบันทึกไว้มากมายที่ไม่สามารถทำความเข้าใจด้วยตนเองได้ มันอาจเป็นประโยชน์มากกว่าหากอยู่ในมือของผู้ทรงพลังมหาศาลอย่างติงห้าวอ หากแลกกับการได้รับความคุ้มครองจากมหาอำนาจเช่นติงห้าวอ สำหรับเผ่ามนุษย์ฉลามนั้นถือว่าดียิ่ง เมื่อได้ยินเช่นนี้ติงห้าวอก็พยักหน้าและกล่าว ท่านก็มีเหตุผลที่ดีข้าสามารถยอมรับคำขอนี้ได้ตราบใดที่เผ่าของท่านไม่ทำสงคราม และไม่สร้างปัญหาให้กับเผ่าอื่นอีกต่อไป ข้าสามารถเจรจากับเผ่าอื่นๆให้ได้และแบ่งเขตแดนให้กับเผ่ามนุษย์ฉลาม ให้เป็นบ้านที่พวกท่านจะอยู่อาศัยต่อไปตั้งรกรากนานสืบไป เมื่อผู้อาวุโสได้ยินคำกล่าวเขาก็ดีใจมากและกล่าวด้วยความเคารพในทันที ขอบคุณท่านติงห้าวอผู้อาวุโสของเผ่ามนุษย์ฉลามผู้นี้ขอสาบานด้วยชีวิตว่าจะไม่ทำสงครามหรือเป็นฝ่ายริเริ่มแข่นฆ่าผู้ใดอีก จากนั้นผู้ฝึกยุทธเผ่ามนุษย์ฉลามคนอื่นๆจึงเข้าใจเจตนาของผู้อาวุโสเมื่อได้ยินคำตอบของติงห้าวอก็ตื่นเต้นไม่ได้ ยาวนานเหลือเกินที่เผ่ามนุษย์ฉลามไร้ที่อยู่อาศัย พวกเขาทั้งหมดถูกกล่าวหาว่าเป็นโจรปล้นชิงดินแดนผู้อื่นที่น่ารังเกียจ แต่ใครเลยจะรู้ว่าทำไปเพียงเพื่อเอาชีวิตรอด ต้องทนรับความอับอายและความทุกข์ทรมานจากความรังเกียจเดียดฉันและการโจมตีจากเผ่าสมุทรมาโดยตลอด การมีบ้านของเผ่าตนเองคือเป็นความฝันอันยิ่งใหญ่ที่สุดของพวกเขา ในที่สุดวันนี้ก็เป็นไปได้แล้วหรือ ด้วยความแข็งแกร่งของชายตรงหน้า ถ้าเต็มใจที่จะเจรจาพวกเขาเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นดินแดนไร้ขอบเขตหรือแดนมงคลแห่งเทพเจ้า เผ่าและกองกำลังหลักทั้งหมดจะต้องไว้หน้าชายผู้นี้ ไม่ว่าใครหากรู้ถึงตัวตนที่แท้จริงของติงห้าวอทั้งสามตำแหน่ง อันได้แก่ผู้นำพันธมิตรแดนเหนือ ผู้นำพันธมิตรป่าสมุทรและครองบัลลังก์เทพจักรพรรดิแค่พูดออกมาคำเดียวก็เพียงพอที่จะเปลี่ยนพลังของโลก เผ่ามนุษย์ฉลามเปี่ยมไปด้วยความยินดี ข้อตกลงนี้ถือว่าคุ้มยิ่งนัก เอาละ จำคำสาบานของเจ้าวันนี้ไว้ให้ดี ติงห้าวอพยักหน้าก่อนกางฝ่ามือออกไม่นานกระบี่สีเงินขนาดเล็กก็หมุนวลลอยออกมาและปรากฏขึ้นต่อหน้าผู้อาวุโสแห่งเผ่ามนุษย์ฉลาม เด็กหนุ่มกล่าวต่อว่า รับสิ่งนี้ไปที่ตำหนักฟ้าประทานและบอกผู้อาวุโสมู่หวงเทียนชู ว่าข้ายินดีที่จะแบ่งเขตดินแดนให้ และท่านสามารถพูดคุยหารือได้ว่าเป็นที่ใด หากกองกำลังอื่นมีข้อกังขาขอเพียงแค่แสดงกระบี่เงินเล่มเล็กนี้ ผู้อาวุโสเผ่ามนุษย์ฉลามหยิบกระบี่เล่มเล็กด้วยแววตาเป็นประกาย และสัมผัสได้ถึงพลังอันพิสดารซึ่งลึกล้ำยากต่อความไหลเวียนอยู่ภายใน เมื่ออยู่ต่อหน้ากระบี่เล็กเล่มนี้ กลิ่นอายอันน่าพรั่นพรึงแผ่ซ่านออกมาจนผู้รับมันไปมือสั่นระริก อย่างไรก็ตาม ท่านบอกว่าพบตำราลึกลับเล่มนี้ในซากปรักหักพังโบราณหรือ ติงห้าวอถาม ผู้นำเผ่ามนุษย์ฉลามนั้นมืออ่อนไปหมด เขาเข้าใจความหมายของติงห้าวอในทันที และกล่าวอย่างรวดเร็วว่า ใช่ ตำแหน่งเฉพาะของซากปรักหักพังโบราณถูกบันทึกไว้ในองค์ความรู้ของเผ่า เพราะเรื่องนี้เป็นความลับและเผ่าของเรายังคงต้องการหาร่างของท่านผู้นำรุ่นก่อน และคนอื่นๆที่เสียชีวิตดังนั้นข้าไม่อาจลืมสถานที่แห่งนั้น ท่านโปรดรอสักครู่ข้าจะส่งคนไปนำมันมาให้ทันที บทที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ด เรื่องมันยาว ผ่านไปครู่หนึ่งนักรบเผ่ามนุษย์ฉลามเข้ามาพร้อมกล่องหยกดำ ตำแหน่งที่ตั้งของซากปรักหักพังโบราณถูกบันทึกไว้ในแผนหยกในกล่องนี้ อย่างไรก็ตามหลังจากเวลาผ่านไปนานตำแหน่งที่ตั้งอาจคลาดเคลื่อนไปเล็กน้อย ท่านจะรู้เองหลังจากที่พินิจพิเคราะห์อย่างถี่ถ้วน ผู้อาวุโสเผ่ามนุษย์ฉลามส่งกล่องหยกดำให้ติงห้าวอโดยไม่ลังเล อืม ติงห้าวอพยักหน้าและหยิบกล่องทว่าขณะที่กำลังจะเปิดกลับมีสถานการณ์บางอย่างเกิดขึ้น เสียงแตรเตือนภัยดังจากป้อมทหารที่อยู่ห่างไกลออกไป จังหวะเสียงเป่านั้นเร็วระรัวบ่งบอกว่ามีเหตุฉุกเฉินใหญ่บังเกิดขึ้น ทันใดนั้นสีหน้าของเหล่านักรบเผ่ามนุษย์ฉลามต่างแปรเปลี่ยนไปมหันต์ จังหวะเป่าแตรเช่นนี้หมายความว่าศัตรูที่แข็งแกร่งปรากฏตัวขึ้น และสงครามใกล้เข้ามาแล้ว นักรบเผ่ามนุษย์ฉลามก้าวออกมาข้างหน้า ชำเลืองมองติงห้าวอก่อนจะมองที่ผู้อาวุโสของเผ่า เกิดอะไรขึ้นพูดมา ผู้อาวุโสตะโกน นักรบเผ่ามนุษย์ฉลามรีบกล่าวตอบ ท่านผู้อาวุโสเราพบกองทัพเรือของเผ่าเงือกในน่านน้ำด้านหน้า พวกมันกำลังใกล้เข้ามาเราควรเตรียมตัวสำหรับการต่อสู้หรือไม่ อะไรนะ กองทัพเรือของเผ่าเงือก เผ่ามนุษย์ฉลามต่างตกตะลึง เผ่าเงือกนับได้ว่าเป็นเผ่าราชวงศ์ในบรรดาทุกเผ่าของเจ็ดสมุทรพวกมันทรงพลังและว่ากันว่าเป็นเผ่าพันธุ์ที่ใกล้ชิดที่สุดกับเหล่าเทพสมุทรมากที่สุดนับตั้งแต่อดีตพวกเขาไม่ชอบเผ่าพันธุ์เงือกมาโดยตลอดและมีความขัดแย้งมากมายระหว่างสองเผ่าพันธุ์ดังนั้นแล้วเมื่อพวกเขาได้ยินว่ากองทัพเรือของเผ่าเงือกกำลังใกล้เข้ามาหัวใจของเหล่ามนุษย์ฉลามจึงเต้นไม่เป็นจังหวะ ในทางกลับกันติงห้าวอรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ไปดูกันก่อนเด็กหนุ่มไม่เร่งร้อนเขาเดินร่วมไปกับเหล่าสมาชิกเผ่ามนุษย์ฉลามทั้งหลาย ติงห้าวอตัดสินใจที่จะไม่แสดงตัวเองในขณะนี้และปล่อยให้เผ่ามนุษย์ฉลามเจรจาเขาต้องการเห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในเผ่าสมุทรทั้งเจ็ดรวมถึงสิ่งที่หลี่อีรั่วเหมิงเหมิงและคนอื่นๆประสบ ภายใต้คำสั่งของผู้อาวุโสเผ่ามนุษย์ฉลามทั้งหลายได้จัดแถวกระบวนรบ ในระยะสุดสายตาที่ขอบฟ้าและผิวทะเลบรรจบกันมีจุดหลากสีปรากฏขึ้นนับร้อยแล่นฝ่าเกลียวคลื่นเข้ามาเป็นแถวหน้ากระดานและเมื่อเข้ามาใกล้ยิ่งขึ้นทุกคนจึงเห็นได้ว่าจุดสีแดงที่เห็นในระยะไกลเมื่อครู่แท้จริงมันคือเรือประจันบานขนาดยักษ์ อีกทั้งผิวน้ำรอบตัวเรือประจันบานที่กำลังแล่นมีบรรดาเงือกชายหญิงใบหน้าหล่อเหลาและสวยงามกำลังว่ายตีหางเข้ามาอย่างดุดัน นี่เป็นครั้งแรกที่ติงห้าวอได้เห็นฉากการเคลื่อนทัพของเผ่าเงือก มันช่างงดงามจริงๆในตำนานเล่าว่าเผ่าพันธุ์เงือกเกิดจากแก่นแท้ของสวรรค์และโลกและเป็นเผ่าพันธุ์ที่เหล่าเทพสมุทรโปรดปรานที่สุดพวกเขามีรูปร่างหน้าตางดงามโดยกำเนิด ยิ่งใกล้ทุกคนต่างได้ยินเสียงกลองและเสียงแตรแปลกๆดังตามลำดับ เมื่ออยู่ห่างจากเผ่ามนุษย์ฉลามราวสองลี้กองเรือเผ่าเงือกจึงหยุดลงทว่าแผ่กลิ่นอายสูงส่งและหนักอึ้งปกคลุมเผ่ามนุษย์ฉลามเหล่านักรบเงือกที่เคยดำรงอยู่ใต้ผิวสมุทรปรากฏกายเหนือผิวน้ำทั้งหมดสวมใส่เกราะเงินวาววับราวกับเป็นนักรบศักดิ์สิทธิ์จากสวรรค์แสงอันเยือกเย็นจากอาวุธส่องประกายเสียดแทงสายตาผู้คนจนพร่ามัวไปหมดทั้งหมดยืนเรียงแถวหนาแน่นประหนึ่งทิวป่าสีเงินยิ่งไปกว่านั้นบนเรือประจันบานทุกลำมีร่างจำนวนมากในชุดเกราะสีทองพวกเขาทั้งหมดต่างเป็นนักรบเงือก นอกจากนักรบของเผ่าเงือกแล้วยังมีนักรบจากเผ่าใต้บัญชาอื่นๆอีก ในฐานะเผ่าที่เป็นราชาแห่งเผ่าสมุทรทั้งเจ็ดเผ่าเงือกมีเผ่าบริวารจำนวนมากเช่นเผ่าวาฬยักษ์เผ่าฉลามคลั่งเผ่าม้าน้ำและเผ่าอื่นๆอีกมากมายซึ่งล้วนเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีพลังต่อสู้แข็งแกร่ง นี่คือกองทัพของเผ่าเงือกกองกำลังหลักของพวกมันข้าเกรงว่าวันนี้ราชาแห่งเผ่าเงือกคงมาด้วยเป็นแน่แท้และน่าจะอยู่บนเรือบัญชาการลำนั้นสีหน้าของผู้อาวุโสเผ่ามนุษย์ฉลามแปรเปลี่ยนทั้งสองเผ่าต่อสู้กันมาตลอดหลายปีดังนั้นจึงคุ้นเคยกันดีเมื่อเห็นนักรบเงือกเกราะเงินนักรบเงือกเกราะทองและเหล่าบริวารของเผ่าเงือกปรากฏขึ้นพร้อมกัน ผู้อาวุโสแห่งเผ่ามนุษย์ฉลามจึงตระหนักได้ทันทีว่าคราวนี้ไม่ได้เผชิญหน้ากับหน่วยลาดตระเวนหรือกองทัพย่อยของเผ่าเงือก แต่เป็นกองทัพหลวงที่แท้จริง กองกำลังหลักเพื่อทำสงครามเต็มรูปแบบ ติงห้าวอไม่ได้เอ่ยสิ่งใดแต่สังเกตการอย่างเงียบๆ เขาแผ่สัมผัสเทพเจ้าออกไปอย่างเงียบงัน แล้วสังเกตทุกสิ่งรอบตัว ทั่วบริเวณเต็มไปด้วยจิตสังหาร เผ่าเงือกไม่พูดพร่ำไร้สาระราวกับไม่เห็นเผ่ามนุษย์ฉลามอยู่ในสายตา กลองสงครามถูกตีดังก้องกังวานเป็นจังหวะรัวแรงทันที นั่นคือกลองศึกประกาศสังหารหากมันถูกตีครบสามรอบแล้วยังมีผู้ใดขวางทางอยู่ นั่นหมายถึงสัญญาณให้ฆ่าได้อย่างไร้ปราณี ผู้อาวุโสเผ่ามนุษย์ฉลามอธิบายต่อติงห้าวอ ในเวลาเดียวกันก็รู้สึกมีโทสะและพูดว่า วันนี้เผ่าเงือกช่างโอหังนักเผ่ามนุษย์ฉลามของข้าอยู่ที่นี่ทั้งหมดแท้ๆแต่ไม่เพียงไม่ยอมเจรจาพวกมันกลับตีกลองศึกประกาศสังหารเพื่อข่มขู่เรา ฮึม ติงห้าวอยังคงเงียบงัน ผู้อาวุโสเผ่ามนุษย์ฉลามรู้สึกกระอักกระอ่วนเล็กน้อยและไม่พูดอะไรอีก แต่ก้าวไปข้างหน้าและตะโกนเสียงดังกังวานไปทางทัพของเผ่าเงือก ใครเป็นแม่ทัพของเผ่าเงือกในครั้งนี้ ข้าผู้อาวุโสเผ่ามนุษย์ฉลามอยู่ที่นี่ โปรดแสดงตัวออกมาด้วย เสียงของเขาเจือไปด้วยพลังอันกล้าแกร่ง ดังกังวานไปทั่วทุกทิศจนสร้างคลื่นลมม้วนตัว ตามที่คาดไว้ความแข็งแกร่งของผู้อาวุโสเผ่ามนุษย์ฉลามนั้นไม่ควรมองข้ามเลย แต่ทางด้านฝ่ายเผ่าเงือกยังคงนิ่งเงียบ อย่างไรก็ตามเสียงของกลองศึกประกาศสังหารยิ่งเร่งและดังขึ้น ผู้นำแห่งเผ่าเงือกแสดงตัวออกมาซะ ผู้อาวุโสเผ่ามนุษย์ฉลามยังคงตะโกนต่อไป ทว่าอีกฝ่ายยังคงเงียบเหมือนเดิม นักรบเผ่ามนุษย์ฉลามหลายคนเริ่มบันดาลโทสะรุนแรง แม้ว่าเผ่าเงือกจะเป็นเผ่าราชวงศ์ของเจ็ดสมุทร แต่ฉากนี้มันหยาบคายและดูถูกเหยียดหยามกันเกินไป เผ่าเงือกคิดจริงๆหรือว่าชาวเผ่ามนุษย์ฉลามเป็นขอทานที่สามารถขับไล่ได้ตามต้องการ ผู้อาวุโสเผ่ามนุษย์ฉลามพ่นลมหายใจ ทว่าในขณะที่กำลังจะพูดอะไรบางอย่างต่อ ทันใดนั้น ติงห้าวอก็ก้าวไปข้างหน้าก่อนจะหยุดยืนอยู่ที่หัวเรือของเรือรบเผ่ามนุษย์ฉลาม จากนั้นแผ่พลังอันยิ่งใหญ่ขยายออกไป เผ่ามนุษย์ฉลามไม่รู้สึกอะไรแต่อีกด้านหนึ่งกองทัพเงือกที่องอาจน่าเกรงขามกลับตกอยู่ในความโกลาหลทันที เหล่านักรบเงือกที่ยืนอย่างเป็นระเบียบบนผิวน้ำ ร่างโซเซไปมาไม่อาจควบคุมตัวเอง เรือรบทั้งหลายที่อยู่เหนือคลื่นยักษ์ส่งเสียงลั่นเอียดอาดราวกับกำลังจะแตก รวมทั้งเผ่าบริวารที่อยู่ไกลออกไปล้วนโซเซยืนไม่อยู่ ใบหน้าซีดเผือดคล้ายกับสูญเสียการควบคุม แม้ว่าการสูญเสียความควบคุมนี้จะกินเวลาเพียงครู่หนึ่ง แต่เสียงกลองที่เร่งรีบและดังหยุดลงในทันที ตามมาด้วยเสียงพูดดังกังวานจากระยะไกล พวกเราหาได้ทราบไม่ว่ามีท่านผู้ฝึกยุทธที่สูงส่งอยู่ที่นี่ด้วย เผ่าเงือกขออภัยที่ล่วงเกินท่าน เสียงนั้นดังและสง่าผ่าเผยซึ่งบ่งบอกได้ว่าผู้พูดเป็นเชื้อพระวงศ์ผู้สูงศักดิ์อย่างแน่นอน เขาพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อรักษาความสงบ ทว่าก็ยังไม่สามารถซ่อนความตกใจในน้ำเสียงได้ แน่ชัดว่าไม่คาดคิดว่าจะมีตัวตนน่าสะพรึงอยู่กับเผ่ามนุษย์ฉลาม แค่เพียงเผชิญกับพลังของอีกฝ่ายชั่วอึดใจ แต่มันทำให้กองทัพเผ่าเงือกทั้งหมดต่างรู้สึกหายใจไม่ออก ราวกับว่าหากอีกฝ่ายต้องการให้ตาย พวกเขาก็จะตายทั้งหมดอย่างไม่มีทางดิ้นรนต่อต้าน ติงห้าวอเอ่ยกลับเรียบเฉย นำตัวเจ้าหญิงเงือกออกมาให้ข้าพบ เสียงนี้ไม่ได้ดังก้องไปทุกทิศทุกทางเหมือนเสียงของผู้อาวุโสเผ่ามนุษย์ฉลาม มันไม่ได้แฝงด้วยอำนาจพลังใดๆ แต่ในหูของนักรบเผ่าเงือกทุกตนนั้น แต่ละคำเหมือนค้อนใหญ่ถูกปาลงมาในทะเลจิตสำนึกอย่างดุดัน ทำให้จิตใจของพวกเขาสั่นสะท้าน ไม่สามารถรวบรวมพลังใดเพื่อต่อต้านได้เลย เจ้าหญิงเผ่าข้าอยู่ในทัพหลังทว่าเราขอทราบได้หรือไม่ว่าท่านผู้สูงศักดิ์คือผู้ใด เสียงก่อนหน้านี้ดังขึ้นอีกครั้ง ทว่าคราวนี้โทนเสียงที่เอ่ยออกนั้นต่ำลงมาก ติงห้าวอทอดสายตามองไปที่ทะเลและท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ในระยะไกลก่อนจะเอ่ยตอบ สหายเก่า จากนั้นเกิดความเงียบสงัดไปทั้งฟ้าดิน แม้ว่ากองทัพเผ่าเงือกจะแข็งแกร่งไร้เทียมทานที่สุดในเจ็ดสมุทร แต่ขณะนี้ต่อให้เป็นนักรบเงือกที่แข็งแกร่งหรือกล้าหาญที่สุด ก็ยังไม่สามารถยืนยืดอกได้อย่างผาเผย จากแรงกดดันอันน่าสะพรึงกลัวที่ปกคลุมพวกเขา นักรบเงือกบนเรือรบทุกตนที่เคยมั่นใจและหยิ่งผยองรู้สึกราวกับว่าตอนนี้มีภูเขากำลังทับไหล่ จนทำให้ไม่อาจเชิดหน้าขึ้นหรือยืนตัวตรงได้เลย ประมาณหนึ่งก้านธูปต่อมา ลำแสงเส้นบางพุ่งผ่านฟากฟ้ามาจากระยะไกล ผู้ที่อยู่ในลำแสงนั้นมีรูปร่างเพรียวบางและงดงาม สูงสง่าและเย้ายวนราวกับนางฟ้าในสวรรค์ชั้นเก้าผมสีทองปลิวไสวตามสายลมดูสะดุดตาอย่างยิ่ง นางสวมชุดเกราะอ่อนสีเงินบางเบาเข้ารูปกับทรวดทรงนาฬิกาทราย และถือตรีศูลไว้ในมือใบหน้านวลเนียนผิวขาวผ่องทั่วร่างของนางเต็มไปด้วยมวลธาตุน้ำอันทรงพลัง และเมื่อทะยานมาหยุดตรงหน้าแนวทัพเงือก สีหน้าของนางเผยความกังวลเล็กน้อยก่อนจะเอ่ยออกว่า เจ้าหญิงแห่งเผ่าเงือกขอแสดงความเคารพ ไม่ทราบว่าท่านเป็นผู้ใดหรือถึงต้องการพบข้า แม้ว่าเจ้าหญิงเงือกจะไม่เข้าใจชัดเจนนักเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เมื่อติงห้าวอสำแดงพลังอันไร้เทียมทานเช่นนั้น จนแม้แต่นางที่อยู่ห่างออกไปหลายร้อยลี้ยังหนาวไปถึงขั้วกระดูก จึงทราบได้ทันทีว่าตัวตนที่เผ่าของนางกำลังเผชิญหน้าอยู่ขณะนี้ไม่ใช่ตัวตนที่จะล่วงเกินด้วยได้เลย แค่โทสะเพียงเล็กน้อยของอีกฝ่าย ก็คงเพียงพอแล้วที่จะทำให้กองทัพทั้งหมดของเผ่าเงือกที่มาวันนี้หายสาบสูญไปจากโลก เจ้าหญิงเงือกจึงรีบรุดมาแสดงความเคารพอย่างสูง แน่นอนว่านางไม่เข้าใจเลยว่าทำไมคนแบบนี้ถึงมาอยู่กับเผ่ามนุษย์ฉลาม และยิ่งไปกว่านั้นอีกฝ่ายบอกว่าเขาเป็นสหายเก่าของนางอีกต่างหาก ขณะที่ในใจของเจ้าหญิงเงือกงุนงงอย่างมาก ทันใดนั้น ฉากรอบกายก็เปลี่ยนแปลงไปในพริบตา ทะเลอันกว้างใหญ่หรือกองทัพของทั้งสองเผ่าหายวับไป เหลือเพียงร่างหนึ่งปรากฏขึ้นต่อหน้า เขามีผมสีดำสวมเสื้อคลุมสีเขียวคราม ยืนตรงตระหง่านราวกับหอกสง่างามไร้ที่ติราวกับหยกชั้นเลิศ มีดวงตาเป็นประกายและมีคิ้วประหนึ่งดาบ เขาจับจ้องมาที่นางโดยไม่เอ่ยอะไร ทอ ท่าน ท่านคือท่านติง ท่านติงเหรอ เจ้าหญิงเงือกตกตะลึง นางไม่คิดเลยว่าแท้จริงแล้วตัวตนน่าสะพรึงกลับกลายเป็นติงห้าวอ อีรั่วและเหมิงเหมิงอยู่ที่ไหน ติงห้าวอจ้องมองที่เจ้าหญิงเงือกและเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงสงบ ก่อนหน้านี้เมื่อสัมผัสเทพเจ้าแผ่ขยายออกไปหลายพันลี้ ติงห้าวอพบเจ้าหญิงเงือกและตัวตนระดับสูงของเผ่าเงือกคนอื่นๆ แต่กลับไม่พบร่องรอยของหลี่อีรั่ว ปลาโลมาตัวน้อยเหมิงเหมิงหรือติงไข่อเอ๋อระยะเลย สิ่งนี้ทำให้ติงห้าวอประหลาดใจซึ่งเขาก็อยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ พวกเขา สีหน้าของเจ้าหญิงเงือกเปลี่ยนไป นางดูลังเล สีหน้าของติงห้าวอกระตุกเล็กน้อย เขากล่าวถามต่อ องค์หญิงยังจำคำสัญญาที่ให้ไว้กับข้าได้หรือไม่ สีหน้าของคู่สนทนาเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ภายใต้การจ้องมองของติงห้าวอในที่สุดนางก็ถอนหายใจและอธิบายว่า ท่านติงเรื่องนี้ เรื่องนี้มันยาวสิ่งต่างๆไม่เหมือนกับแต่ก่อนแล้วและตอนนี้ข้าไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ สีหน้าของติงห้าวอแปรเปลี่ยนเป็นเย็นเยียบอทันทีเมื่อได้ยินประโยคนี้ พวกเขาอยู่ที่ไหน ในตำหนักเทพสมุทร เจ้าหญิงเงือกรีบพูด ท่านติงได้โปรดใจเย็นๆก่อนท่านไข่อเอ๋อไรอีรั่วและคนอื่นๆไม่ได้ตกอยู่ในอันตรายแต่พวกเขาแค่ไม่สามารถกลับมาได้ในขณะนี้